จากข้อมูลณปัจจุบันนะครับ 90% ของโรคนี้เนี่ยมักจะมีปัจจัยเสี่ยงตรงกันก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่ สมมุติว่าเรามีอาการไอเรื้อรัง หรือว่ามีอาการหายใจวีสเหนื่อยง่ายขึ้น รวมถึงเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงสูบบุหรี่ต้องระวังว่ามันอาจจะมีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือว่าถุงลมโป่งพองร่วมด้วยหรือเปล่า
ครับครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมรีบจัดการให้นะครับครับโอเคครับ เฮ้ย เฮ้ย
อืม พี่แทม
อ๋อ
เป็นไรปะเนี่ยไม่สบายปะคะเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกก็พอดีว่าช่วงเนี้ยพี่รับจ็อบหลังเลิกงานบ่อยก็คือขับรถส่งของเนี่ยแหละพวกฝุ่นพวกควันอะไรมันเยอะมันก็เลยมีอาการคันคออย่างเงี้ยแหละโอ้ย เมื่อวันก่อนนะก็ดันลืมใส่แมสอีก
อ๋อ อืม แต่คิดว่าไอแบบเนี้ยไม่น่าใช่แค่แพ้อากาศลืมใส่แมสอะไรอย่างงี้แล้วมั้งไอแบบเนี้ยเพราะว่าสูบบุหรี่เยอะหรือเปล่า
เฮ้ย
เนี่ยเผาๆลงบ้างนะไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมันจะเสียงานเสียการเสียสุขภาพด้วย
พอดีว่าพี่พักผ่อนไม่ค่อยพอด้วยแหละแล้วอากาศมันก็เปลี่ยนบ่อยด้วยมีอาการไอแบบเนี้ยมาได้2 วันละ
หนูว่าพี่แทมอะไม่ได้ไอมาแค่2 วันนะเหมือนไอมานานแล้วแต่เพิ่งมาไอหนักเอาช่วงนี้เปล่า
โอ้ย
ใช่ไหมแต่ที่สำคัญน่ะรู้ว่าไอแล้วยังจะสูบบุหรี่อีกนี่ไหนตอนแรกบอกว่าเลิกแล้วไงเดี๋ยวหนูนะจะแอบไปฟ้องแฟนพี่ว่าพี่แอบมาสูบบุหรี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ นี่เราก็รู้ไม่ใช่เหรือว่าแฟนพี่มันดุขนาดไหน เดี๋ยวพี่ก็ตายพอดีอ่ะ
กลัวตายเพราะแฟนดุดีกว่าตายเพราะบุหรี่นะหนูว่าเอางี้ดีกว่าถ้ามีเวลาไปหาหมอตรวจเช็คนิดนึงดูสุขภาพหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Bangkok Life Healthy Station สาระสุขภาพเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่อาการของพี่ท่านนี้เขามีทั้งไอหนักไอเรื้อรัง หายใจเหนื่อยหอบนะคะ ซึ่งก็เป็นอาการที่น่าจะมีสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับโรคเกี่ยวกับปอดอักเสบนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นโรคที่พบเห็นได้บ่อยนะคะ แล้วก็เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆของประชากรทั่วโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะกิ๊กจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ อยู่ในกลุ่มโรคปอดอักเสบเรื้อรังนะคะ ซึ่งรายการของเราค่ะได้รับเกียรติจากทางด้านของนายแพทย์ธนกรทัศนียศิลป์นะคะ ท่านเป็นอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลเวชธานีจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากสอบถามมากเลย เพราะว่าเรื่องของปอดเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญ แต่ว่าปกติแล้วกิ๊กมักจะได้ยินคำว่าโรคปอดอักเสบเรื้อรัง แล้วคราวนี้ปอดอุดกั้นเรื้อรังคืออะไรคะคุณหมอ
จริงๆมันจะมีอีกชื่อหนึ่งที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยกว่านะครับก็คือโรคถุงลมโป่งพองนั่นเองนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งโรคนี้เนี่ย การเกิดเนี่ยเกิดจากการที่มีการอักเสบเรื้อรังบริเวณของถุงลมนะครับแล้วก็หลอดลมฝอยส่วนปลาย
อืม
เป็นการอักเสบเรื้อรังเมื่อมีการอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้นเนี่ยถุงลมหรือว่าหลอดลมฝอยส่วนปลายจะมีการเสื่อมสภาพอาจจะมีการหย่อนยานในการทำลายของถุงลมนะครับทำให้
ค่ะ
ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยมันผิดปกติมากขึ้นรวมถึงอากาศเข้าอากาศออกก็เป็นไปด้วยความยากลำบากมีการอุดตันอุดกลั้นเกิดขึ้นส่วนใหญ่โรคนี้เนี่ยจะต้องเกิดจากการที่มีการอักเสบ เรื้อรังสัมผัสเรื้อรังจะไม่ได้เกิดฉับพลันนะครับ
คือไม่ได้เพราะว่าไปเจออะไรครั้งเดียวแล้วเป็นเลยอย่างเงี้ยมันจะต้องเรื้อรังมานาน
ไม่ครับจะต้องสัมผัสเรื้อรังเป็นหลายๆสิบปี
โอ้หลายสิบปีเลยเหรอคะ
โดยที่เราจะต้องมีปัจจัยเสี่ยงเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาหาเราตลอดเช่นเรื่องของฝุ่นควันหรือว่ามลพิษอย่างที่กล่าวไปแล้ว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแสดงว่าสิ่งที่เราแบบเหมือนใช้ชีวิตประจำวันโดยที่เราไม่ได้คิดถึงอันตรายเลย มันอาจจะมีเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่
ใช่ครับ
ปัจจุบันฝุ่นควันเยอะมากจริงๆ
ใช่
ทีนี้อยากให้คุณหมอเล่านิดนึงว่าปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลอาจจะทำให้เกิดเรื่องของถุงลมโป่งพอง หรือว่าโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยมีอะไรบ้าง ใครเป็นกลุ่มเสี่ยงบ้างคะ
กลุ่มเสี่ยงเลยเนี่ยคือจากข้อมูลณปัจจุบันนะครับ 90% ของโรคนี้เนี่ยมักจะมีปัจจัยเสี่ยงตรงกันก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับสูบซิการ์ไป
อืม
นะครับหรือว่าปัจจุบันในเรื่องของ e-cigarette หรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันก็กำลังมาเนาะทีนี้เนี่ย
ค่ะ
นอกจากเรื่องของการสูบบุหรี่โดยตรงแล้วเนี่ยยังมีควันบุหรี่มือสองที่อาจจะถูกมองข้ามไปนะครับซึ่ง
อืม
อันนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สูบบุหรี่เราก็มีความเสี่ยงได้เหมือนกันถ้าเราอยู่ใกล้และใกล้ชิดกับคนที่สูบบุหรี่
ค่ะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวแล้วรับเอาควันบุหรี่มือสองเข้ามาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ อันนี้คือ 90% แรกอีก 10% ถัดไปก็จะเป็นในกลุ่มที่เรื่องของปัจจุบันก็เรื่องของ PM 2.5 นะครับที่เราอาจจะได้ข่าวกันอยู่แล้วนะครับฤดูหนาวนี่แหละที่มันจะมาเยอะนอกจาก
ค่ะ
PM 2.5 แล้วก็ยังจะมีในเรื่องของตัวอาจจะเป็นก๊าซพิษไม่ว่าจะเกิดจากในเรื่องของอุตสาหกรรมเองหรือว่าในด้านของเกษตรกรรมเองนะครับตรงนี้ก็อาจจะพบได้บ้าง
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนน้อยๆเลยก็จะเป็นในกลุ่มที่เป็นโรคทางพันธุกรรมบางอย่าง เช่นในเรื่องของการขาดเอนไซม์บางประเภทนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ส่งผลให้เกิดโรคนี้ได้ในคนอายุน้อย
อืม ค่ะ
แต่ว่าส่วนนี้เป็นส่วนน้อยมากนะครับที่เจอนะครับ
ค่ะ พูดถึงปัจจัยเสี่ยงไปแล้วที่ทำให้เกิดโรคมาพูดถึงอาการบ้างดีกว่าปกติเนี่ยเวลาที่เราเป็นโรคเกี่ยวกับถุงลมโป่งพองเขาจะมีอาการยังไงบ้างคะ
หลักๆคนไข้ก็จะมาด้วยอาการไอเรื้อรังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเสมหะเรื้อรังนะครับ อาจจะมีเสียงได้ยินเสียงวีสนะครับ เสียงวีดวีสจากในอกนะครับ รวมถึง
อืม
เวลาออกแรงเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยง่ายกว่าคนปกติ เวลาเทียบกับคนในวัยเดียวกันอาจจะเดินได้สั้นกว่าคนปกติ
ค่ะ
หรือว่าขึ้นบันไดชั้น2แล้วอาจจะต้องมีการพักระหว่างขั้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ เหนื่อยหอบแล้วไม่ไหวแล้วแบบนี้
หรือว่าในบางรายเนี่ยนะครับ อาจจะมาด้วยอาการ ถุงลมโป่งพองกำเริบฉับพลัน มีภาวะหายใจล้มเหลว ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหรือว่าออกซิเจนเพื่อการรักษา
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอาการหนักประมาณไหนเราถึงจะต้องมาหาหมอและอันนี้ไม่ใช่เรื่องของการไอจากการแพ้อากาศปกติอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆต้องแยกก่อนว่าแพ้อากาศเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ได้ไอตลอดเวลานะครับ มักจะไอสัมพันธ์กับช่วงอากาศเช้ามืดนะครับ
ค่ะ
หรือว่าช่วงเช้าๆนะครับ มักจะมีเสมหะไหลลงคอ มีอาการทางจมูกร่วมด้วยคัดจมูกคันจมูกคันตาน้ำตาไหลนะครับ
คัดจมูกอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
อาจจะมีประวัติที่ เรารู้อยู่แล้วว่าเราแพ้อะไรแล้วเราสัมผัสสิ่งนั้นแล้วมันจะมีอาการกระตุ้นเข้ามาเนาะ ตัวภูมิแพ้เนี่ยมักจะไม่มีอาการหอบ ไม่มีอาการหายใจวีสให้เห็น ถ้าสมมุติว่าเรามีอาการไอเรื้อรัง หรือว่ามีอาการหายใจวีสนะครับแล้วก็เหนื่อยง่ายขึ้น รวมถึงเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีปัจจัยเสี่ยง
อืม
เช่น เรื่องของการสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ
เราเป็นคนสูบบุหรี่ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็น second hand smoker
อืมคนในครอบครัวสูบบุหรี่
สัมผัสกับคนสูบบุหรี่ใช่ อย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องระวังว่ามันอาจจะมีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หรือว่าถุงโป่งพองร่วมด้วยหรือเปล่า นะครับ
ก็ให้รีบมาหาหมอได้เลยนะคะ
ใช่ต้องตรวจเช็ค
อย่างนี้สุดท้ายแล้วอยากจะให้คุณหมอธนกรฝากถึงคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเรา BLA Healthy Station ว่าถ้าสมมุติว่าเรายังเป็นวัยทำงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราจะมีวิธีดูแลตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลจากโรคนี้ได้บ้างคะ
การรักษาที่ดีที่สุดคือการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นนะ ซึ่งการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นก็แน่นอนว่าหลีกเลี่ยงในเรื่องของการสัมผัสควันบุหรี่ ไม่ว่าจะเป็นสูบบุหรี่เองนะครับ
ค่ะ
หรือบุหรี่มือสองนะครับ
อืม
อีกอันนึงก็คือในเรื่องของ PM 2.5 นะครับ
วันนี้น่ากลัวเลยอะค่ะ
ใช่ฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องดูแลตัวเองนิดนึงหมั่นเช็คสุขภาพอากาศว่าดีไหม เราต้องป้องกันตัวเองขนาดไหน
ค่ะ
ใส่แมสออกไปข้างนอก
อืม
วันไหนที่มี PM 2.5 เยอะ เราอาจจะหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่เป็น outdoor นิดนึง
ค่ะ
นะครับ รวมถึงการสูดในเรื่องของ สารพิษควันอะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกเกี่ยวกับการเผาไหม้บางอย่าง เช่น
อ๋อ
พวกของถ่าน หรือว่าพวกการแก๊สหุงต้มอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เป็นไปได้เราพยายามทำในที่ที่มันเป็นที่อากาศเปิดนะครับเราก็อาจจะป้องกันตัวเองว่าใส่แมสนะครับ
อืม
แต่ถ้ามีอาการผิดปกตินะครับ เราก็อาจจะมาปรึกษาคุณหมอได้นะครับ เพื่อตรวจเช็คสุขภาพปอดกันอีกที
ได้ ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำแนะนำดีๆที่ทำให้เราเนี่ยได้ สังเกตพฤติกรรมแล้วก็อาการของร่างกายของเราบางคนเนี่ยบอกว่าฉันยังแข็งแรงอยู่ยังไม่มีอาการอะไรออกมาเลยนะคะก็เลยปล่อยร่างกายไปใช้ชีวิตแบบเต็มที่พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะหนักแล้วเพราะฉะนั้นสังเกตอาการตัวเองให้ดีก็เป็นวิธีป้องกันโรคต่างๆที่ดีที่สุดนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับนายแพทย์ธนกรทัศนียศิลป์นะคะท่านเป็นอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลเวชธานีที่วันนี้มาให้ความรู้ดีๆกับเราในรายการค่ะวันนี้กุ๊กกิ๊กและคุณหมอธนกรลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โรคร้ายแรงไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเตรียมพร้อมรับมือด้วยประกันโรคร้ายแรงกับสัญญาเพิ่มเติม Happy CI จากกรุงเทพประกันชีวิต ครอบคลุม 6 กลุ่มโรคมะเร็งหัวใจสมองและระบบประสาทไตการติดเชื้ออย่างรุนแรงและโรคผู้สูงอายุได้แก่โรคสมองเสื่อมชนิดอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันผลประโยชน์คุ้มค่าแม้ไม่ป่วยก็รับเงินก้อนไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายแรงระหว่างสัญญาหรือมีชีวิตอยู่จนครบกำหนดสัญญาคุ้มครองยาวเบี้ยคงที่แม้อายุมากขึ้น ลดหย่อนภาษีได้เบี้ยประกันสามารถนำไปใช้สิทธิ์หากลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามหลักเกณฑ์ที่กรมสรรพากรกำหนด เพราะการดูแลรักษาสุขภาพที่ดีคือต้นทุนชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน
นอกจากอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจแล้ว โรงพยาบาลเวชธานียังมีแพทย์เฉพาะทางอีกหลากหลายสาขา ให้บริการควบคู่ไปกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย อย่างเช่นหุ่นยนต์กายภาพบำบัด ซึ่งเราเป็นโรงพยาบาลที่มีหุ่นยนต์กายภาพบำบัดมากที่สุดในประเทศไทย มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
ที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลเวชธานี ผู้ป่วยจะได้รับการฟื้นฟูการเคลื่อนไหวด้วยหุ่นยนต์กายภาพบำบัด ภายใต้การดูแลของแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูมากประสบการณ์ และนักกายภาพบำบัดที่ผ่านการรับรองการฝึกอบรมหุ่นยนต์กายภาพบำบัดมาโดยเฉพาะ หุ่นยนต์ของเราประกอบไปด้วย 1. หุ่นยนต์ Luna EMG หุ่นยนต์ฝึกแขนสำหรับผู้ป่วยที่ยังไม่สามารถขยับแขนได้ และในผู้ป่วยที่ต้องการเพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อแขน 2. หุ่นยนต์ Amio Spring หุ่นยนต์กายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยที่เริ่มขยับกล้ามเนื้อแขนได้ แต่แรงกล้ามเนื้อและการควบคุมการเคลื่อนไหวยังไม่ดีพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน 3. หุ่นยนต์ Hand of Hope หุ่นยนต์กายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยที่กล้ามเนื้อมือไม่สามารถขยับได้ หรือแรงกำเหยียดมือยังไม่ดี โดยจะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นฟูการเคลื่อนไหวของมือได้อย่างเป็นธรรมชาติ 4. หุ่นยนต์โลโกแมทหุ่นยนต์ช่วยการฟื้นฟูสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาการยืน เดิน จากโรคหลอดเลือดสมอง ภาวะบาดเจ็บทางสมอง การบาดเจ็บที่ไขสันหลัง และโรคของไขสันหลัง 5. หุ่นยนต์ซีมิวที่เดียวในประเทศไทยที่สามารถตรวจวัดวิเคราะห์การเดิน ประเมินความเสี่ยงการหกล้ม โดยแพทย์เฉพาะทาง มาพร้อมกับการฝึกด้วย Virtual Reality บนพื้นฐานการเล่นเกม 6. หุ่นยนต์คีโอโก ช่วยฟื้นฟูการเดินได้ดีกว่าการฝึกด้วยวิธีมาตรฐานแบบเดิมเพียงอย่างเดียว ช่วยให้ข้อต่อขยับได้ตามแนวเคลื่อนไหวของข้อ ทำให้ขาของผู้ป่วยสามารถก้าวสลับไปมาได้อย่างถูกหลักโครงสร้างและสรีรวิทยา
โรงพยาบาลเวชธานีมีความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยมาตรฐานสากลอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ